สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสกันค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นตามมาชมกันเลยค่ะเด็กๆ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะคือเรื่องแรงสัมผัสค่ะ แรงสัมผัสหมายถึง การออกแรงที่วัตถุต้องเกิดการสัมผัสกัน เพื่อให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะคะ โดยแรงผลักและแรงดึงที่นักเรียนได้เรียนไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือแรงสัมผัสนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างแรงสัมผัสนะคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเรามีแรงสัมผัสอะไรบ้าง ตัวอย่างแรกก็คือการเตะฟุตบอลนั่นเองค่ะเด็กๆ การเตะฟุตบอลคือแรงสัมผัสนะคะ เนื่องจากเท้าและลูกฟุตบอลมีการสัมผัสกัน โดยทำให้ลูกฟุตบอลเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็คือการตีแบดมินตันนั่นเองค่ะเด็กๆ การตีแบดมินตันเป็นแรงสัมผัสนะคะ เนื่องจากไม้แบดและลูกแบดมีการสัมผัสกันทำให้ลูกแบดเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือการชูตบาสเกตบอลนั่นเองค่ะเด็กๆ การชูตบาสเกตบอลเป็นแรงสัมผัสนะคะ เนื่องจากมือและลูกบาสเกตบอลมีการสัมผัสกัน โดยทำให้ลูกบาสเกตบอลเกิดการเคลื่อนที่นะคะ ต่อไปนะคะก็คือการเข็นรถเข็นเด็กค่ะ การเข็นรถเข็นเด็กเป็นแรงสัมผัสนะคะเด็กๆ เพราะว่ามือและรถเข็นเด็กมีการสัมผัสกัน และทำให้รถเข็นเด็กเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็คือการเปิดประตูนั่นเองค่ะเด็กๆ การเปิดประตูเป็นแรงสัมผัสนะคะ เนื่องจากมือและลูกบิดประตูมีการสัมผัสกันทำให้ประตูเกิดการเคลื่อนที่หรือประตูเปิดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือการลากกระเป๋าเดินทางค่ะ โดยการลากกระเป๋าเดินทางเป็นแรงสัมผัสนะคะ เนื่องจากมือและกระเป๋าเดินทางมีการสัมผัสกัน และทำให้กระเป๋าเดินทางเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือการยกกล่องขึ้นจากพื้นค่ะ การยกกล่องขึ้นจากพื้นเป็นแรงสัมผัสนะคะ เนื่องจากมือและกล่องมีการสัมผัสกันค่ะ โดยกล่องจะเกิดการเคลื่อนที่ค่ะเด็กๆ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะคะคือเรื่องแรงไม่สัมผัสค่ะเด็กๆ แรงไม่สัมผัส หมายถึง การออกแรงที่วัตถุไม่ต้องมีการสัมผัสกันก็สามารถทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ได้ค่ะ โดยแรงไม่สัมผัสในที่นี้นะคะ ก็คือแรงโน้มถ่วงและแรงแม่เหล็กนั่นเองค่ะเด็กๆ แรงไม่สัมผัสแรกที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนะคะ ก็คือแรงโน้มถ่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ แรงโน้มถ่วงคือแรงดึงดูดของโลก เป็นแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลกค่ะ ทำให้วัตถุทุกชนิดนะคะ จะตกลงสู่พื้นโลกเสมอ ผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงคือเซอร์ไอแซคนิวตันค่ะ โดยในระหว่างที่เซอร์ไอแซคนิวตันนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะคะ เขาสังเกตเห็นว่าลูกแอปเปิลหล่นลงมาจากต้น และตกลงสู่พื้นข้างๆเขานะคะ เขาจึงเกิดความสงสัยว่าทำไมลูกแอปเปิลจึงตกลงสู่พื้นเสมอ ทำไมถึงไม่ลอยออกไปในอากาศแทน แล้ววัตถุอื่นจะตกลงสู่พื้นโลกเสมอเหมือนลูกแอปเปิลไหม หลังจากนั้นนะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันก็ได้ทำการทดลองจนแน่ใจว่าโลกเรานะคะมีแรงดึงดูด เป็นแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลกเลยนะคะ ทำให้วัตถุทุกชนิดตกลงสู่พื้นโลกเสมอ เช่น หากเราโยนลูกบาสขึ้นไปในอากาศนะคะ สุดท้ายแล้วลูกบาสก็จะตกลงสู่พื้นโลกเสมอนะคะ หรือการที่เราปล่อยลูกบอลจากที่สูงนะคะ สุดท้ายลูกบอลก็จะตกลงสู่พื้นโลกเสมอ หรือการที่ใบไม้ร่วงลงมาจากต้นแล้วก็จะตกลงสู่พื้นโลกเสมอนะคะ ปรากฏการณ์เหล่านี้เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ แรงไม่สัมผัสชนิดต่อไปนะคะ ก็คือแรงแม่เหล็กค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักแม่เหล็กไหมคะ เคยลองเอาแม่เหล็กไปวางใกล้ๆวัตถุบางชนิดไหมคะ นักเรียนจะค้นพบว่าแม่เหล็กสามารถทำให้วัตถุบางชนิดเคลื่อนที่เข้ามาหาได้โดยไม่ต้องมีการสัมผัสค่ะ วัตถุชนิดนั้นเราจะเรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยสารแม่เหล็กนะคะ จะได้แก่วัตถุประเภทโลหะบางชนิดค่ะ เช่น เหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ค่ะ ซึ่งในคาบต่อไปคุณครูจะมาสอนเรื่องแรงแม่เหล็กซึ่งมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาสำคัญเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แรงสัมผัสหมายถึง การออกแรงที่วัตถุต้องเกิดการสัมผัสกัน เพื่อให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ส่วนแรงไม่สัมผัสหมายถึง การออกแรงที่วัตถุไม่ต้องมีการสัมผัสกัน ก็สามารถทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ได้ค่ะ โดยแรงไม่สัมผัสจะได้แก่ แรงโน้มถ่วงและแรงแม่เหล็กนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นะคะนักเรียน การบ้านคือใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ชุดที่ 3 ใบงานที่ 36 และ 37 ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่าง ตอบคำถามให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ วันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ของเราก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ